ทำไมสายปั้นหุ่นถึงควรทำ weight training ก่อนคาร์ดิโอนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมมาบอกให้ครับ จริงๆ แล้วหลายคนนะครับที่ทักเข้ามาถามผมในกรณีที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกกำลังกายเพื่อการปั้นหุ่นอย่างเงี้ยเราจะทำ weight ก่อนดีหรือว่าคาร์ดิโอก่อนดี ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ได้มีเหมือนกับข้อจำกัดอะไรมากมายนะครับแล้วแต่เป้าหมายเราว่าเราอยากจะวางอะไรก่อนหลังก็ได้ เพียงแต่ถ้าเอาในเชิงของการปั้นหุ่นเนี่ยแนะนำเลยครับว่าเราควรที่จะเอา weight training มาทำก่อน เพราะถ้าเกิดว่าเราเอาคาร์ดิโอมาทำก่อนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้กับเรานะครับนั่นก็คือว่าแรงในการทำ weight training เราตกแล้วอะครับ <laughs> ง่ายๆแบบนี้เลยครับ สมมติว่าเราไปทำคาร์ดิโอก่อนเราอาจจะไปเดินเร็ววิ่งเหยาะๆหรืออ่ะแม้กระทั่งว่ายน้ำทำต่อเนื่องเลยสัก สามสิบ นาที บางคนอาจจะทำเป็น หนึ่ง ชั่วโมง นั่นแปลว่าพอเขาทำเสร็จปั๊บมันจะเริ่มเหนื่อย พอสมควรแล้วนะครับ บางคนอาจจะถึงขั้นเหนื่อยมากแล้วด้วยซ้ำพอเรามาทำ weight ต่อโอ้โหผมบอกเลยครับแรงในการยกเราแทบจะไม่มีแล้วนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อไม่ค่อยได้ การทำ weight ของเรามันก็เลยไม่ส่งผลและให้มีประสิทธิภาพได้ดีเท่าที่ควร มันก็เลยทำให้เราปั้นหุ่นได้ไม่เห็นผลลัพธ์เท่าไหร่เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่หลายคนอาจจะพลาดไปด้วยซ้ำดังนั้นลองเปลี่ยนใหม่ครับ เอา weight มาทำก่อน ในขณะที่แรงยังเต็มเปี่ยมอยู่เนี่ยแหละยังในขณะที่แบตร่างกายเรายังเต็มที่อยู่เนี่ยเอาไปใช้ในเรื่องของการโฟกัสกล้ามเนื้อให้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับมันก็จะทำให้เราเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการทำ weight ได้ดีมากๆเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราทำแล้วลื่น ในเรื่องของการโฟกัสกล้ามเนื้อเราก็รู้สึกเฮ้ยมันทำได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราทำ weight เสร็จปั๊บอ่ะแล้วเราก็ค่อยไปต่อคาร์ดิโอเพราะอย่างที่บอกครับว่าการคาร์ดิโอมันเป็นเพียงการออกกำลังกายในเชิงของการขยับร่างกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ระดับการเต้นของหัวใจของเราเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองครับมันไม่จำเป็นต้องใช้พลังในการโฟกัสอะไรเยอะแยะ ดังนั้นถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยควรจะเอาพลังโฟกัสไปใช้กับ weight training มากกว่านะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสูญเสียพลังตรงนี้ไปผลลัพธ์ในเรื่องของการปั้นหุ่นของเราก็จะไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ดังนั้นลองเปลี่ยนใหม่ดูผมมั่นใจและการันตีเลยครับว่าผลลัพธ์ในเรื่องของการปั้นหุ่นของคุณจะดีมาก เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบเฮ้ยอยากจะมาสายฝึก แบบอึดถึกทนแบบนักกีฬาอาการที่คุณจะโฟกัสไปที่คาร์ดิโอก่อน อันนี้ผมก็ไม่ว่า หรือถ้าคุณอยากจะคาร์ดิโอเพื่อเป็นการ warm up ร่างกายตัวเองสักประมาณ ห้า นาที สิบ นาที อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือถ้าคุณจะจับมันแยกออกจากกันเลยก็ไม่มีปัญหา เช่น คุณอาจจะคาร์ดิโอก่อนนะ แต่คาร์ดิโอไปตอนเช้าเลยแล้วเอาไป weight ตอนเย็นอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันถ้าจับแยกออกจากกันคุณก็จะโฟกัสทั้งสองอย่างได้เต็มที่เหมือนกัน ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยนะครับ